ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คนหลังเขาบ้านๆมาเก็บ ยอด ยารวงนะครับหัวคก นี่นะครับ ยอดยารวง นี่นะครับ อ๋อนี่นะครับ ลูกหัวคก
นู่นสุกแล้ว
หรือว่ามะม่วงหิมพานต์
นู่นที่สุกแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหมเหลืองๆนี่นี่นี่
ไหน
นู่นสุกแล้ว
อ๋อ นู่นแบบนี้สุกแล้วนะครับมงหัวคก หรือว่ามะม่วงหิมพานต์ อันนี้ยอดมันกินได้ครับยอดยารวง นะครับ ยอดอ่อนๆ
น้ำเคยค่ะ
ไปกินครับ แกงพุงปลา ยอดมะม่วงหิมพานต์ ครับ ยอด มะม่วงหิมพานต์ เพื่อ อ๋อ ลุยเลย เอาไม่ถึง นู่นยอดช่วย เอาหมายเกี้ย ถึงไหม เอาน้องเด็ดนะ นี่นะครับ มะม่วงหิมพานต์ ยอดมะม่วงหิมพานต์ยอดหัวคก ยอดยาหลวงครับนั่นสุก
โอเค
เอาไหม
นี่ไงเดี๋ยวเกี่ยว นี่ไหม นี่ใหญ่ไหม
อืม อืม
เอาเม็ดมา
ครับ เอาไปเนาะกับพวกแกงพุงปลา กินกับขนมจีน หรอยแล้วครับ
ลูกมันแกงส้มได้
นะ
นี่เม็ดมันเอาได้หมด
ไอ้นี่สุกหนาวเลย นกกินนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปปีน
ครับ ฝากช่องคนหลังเขาบ้านๆ ด้วยนะครับ วันนี้มาเก็บยอดยารวง ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ